สวัสดีแฟนๆที่รับชมการแข่งขันกีฬาวันนี้นะครับ ซึ่งไทยพบกับญี่ปุ่น ผลการแข่งขันก็คือไทยแพ้ให้กับญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าการแข่งขันในวันนี้เป็นเรื่องที่ยากนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าญี่ปุ่นยังไม่แพ้เลย แล้วก็รูปแบบเกมวันนี้เข้าใจเลยนะครับว่าทำไมญี่ปุ่นถึงเอาชนะทุกทีมที่แข่งมา เราจะเห็นว่ารูปแบบการเล่นของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะเล่นได้เลย ดังนั้นเราจึงได้เห็นในทีมที่เป็นยุโรปนะครับ จบที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง ก็รูปแบบการเล่นแบบนี้ทำให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่สามารถที่จะต่อลูกหรือว่าสามารถที่จะบุกกลับนะครับ อย่างที่เราเห็นเกมของทีมชาติไทยของเราวันนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าน้องไม่สามารถที่จะเล่นสู้กับญี่ปุ่นได้ หลังจากที่มีการลูกตีทัชมั่ง ลูกหยอดมั่งนะครับ ลูกที่ไม่สามารถที่จะเล่นแบบบุกกลับไปกลับมา ตรงนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของญี่ปุ่นทำให้เอาชนะหลายๆทีมนะครับ สำหรับทีมสาวไทยของเราวันนี้นะครับ คิดว่าน้องๆก็ทำได้เต็มที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารูปแบบของญี่ปุ่นสามารถที่จะเอาชนะรูปแบบการเล่นของไทยเราได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไทยของเราอย่างเดียวอย่างที่บอกไปนะครับ รูปแบบแบบนี้สามารถที่จะเอาชนะรูปแบบการเล่นวอลเลย์บอลของหลายๆชาติได้เช่นกัน อย่างที่เห็นวันนี้นะครับ อยากจะฝากแฟนวอลเลย์บอลอย่าเพิ่งท้อใจนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจ อยากให้สู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ แล้วก็นักกีฬาต่อไป เชื่อว่านะครับ ในรูปแบบที่ไทยเรากลับมาได้ เล่นในแบบฟอร์มของเราได้ ก็คงจะเป็นเกมที่มันแล้วก็สนุกสูสีให้เราเห็นอีกหลายๆแมตช์นะครับ โดยเฉพาะในบางเกมที่เรามีโอกาสชนะก็น่าจะได้เห็นความ ภาคภูมิใจแล้วก็ศักยภาพที่น่าจะสูสีกันได้นะครับ เพียงแต่ว่าในรูปแบบวันนี้อาจจะสอนอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเล่นให้กับทีมชาติไทยของเราอย่างเช่น ไม่ต้องเน้นหนักบางลูกก็อาจจะใช้วิธีการที่ทำแต้มนะครับ หรือลูกที่สามารถที่จะฟาดหนักๆก็สามารถที่จะฟาดได้เลยโดยที่ เป็นแต้มเราก็เห็นจากการเล่นสไตล์ของญี่ปุ่นในวันนี้นะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาเช่นเคยนะครับ รวมถึงแฟนวอลเลย์บอลนะครับ ที่วันนี้ใจจดใจจ่อและก็อยากเชียร์เกมที่คิดว่าน่าจะมันที่สุดในวันนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปว่ารูปแบบของเราเล่นไม่ได้ เนื่องจากว่ารูปแบบของญี่ปุ่นมีการเล่นที่ทำให้ทีมของเราเล่นไม่ได้ ไม่ใช่ทีมไทยของเราอย่างเดียว แต่ยังเป็นอีกหลายๆทีมนะครับที่เล่นไม่ออกเหมือนกัน ที่ทำให้ญี่ปุ่นเอาชนะรวดในตอนนี้นะครับ ในตารางตอนนี้ที่เราเห็น ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ลงให้กำลังใจนักกีฬาเราได้นะครับ สวัสดีครับ